เตียงแล้วก็ดูไรอัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากเดินได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
คือเราจะทำยังไงเนาะทำไมเราจะเดินได้ทำไมทานก็ทานไม่ได้นะคะเพราะนอนโรงพยาบาลนานนอนโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาล ที่นอนโรงพยาบาลเลยนะ3 เดือนกว่า3 เดือนกว่าคือไม่ได้ทานอาหารไม่ได้ขยับไปไหนจากเตียงเลยนะคะ
อ๋อ อ๋อมันเลยทำให้เดินไม่ได้อืม
แล้วกลับมาบ้าน ใช่ค่ะ
อืม
มันก็จะได้พอกลับมาบ้านแล้วก็ เดินไม่ได้ค่ะคือทานก็ทานไม่เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ทานอาหารนานทานก็ทานไม่เป็นเข้าห้องน้ำก็ไม่รู้จะเข้ายังไงเข้าใหม่ได้คือไม่รู้ว่าขับถ่ายเป็นยังไงนะคะโทษทีนะคะจะพูดอย่างนี้ค่ะ
อ้าว อ๋อแต่
คือ
ตอนแรกที่เข้าโรงพยาบาลสาเหตุจากอะไรคะ
แบบ คือเราเป็นมะเร็งอยู่แล้วทีนี้เชื้อมันแบบ มัน เราเป็นเบาหวานเพิ่มขึ้นมาอีกทีนึงเราช็อกน้ำตาลนะคะ น้ำตาลขึ้นสูง
อ๋อค่ะ
ช็ อกอะไรกลายเป็นน้ำท่วมปอดน้ำท่วมปอดหมอก็เลยไม่รู้จะรักษาไหนดีก่อนหมอก็เลยเอาน้ำท่วมปอดออกแล้วกันเอาน้ำท่วมปอดออกก่อนทำมาเบาหวานก่อนพอมาเบาหวานก็เป็นมะเร็งก็กลายเป็นว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายละ
อ้าว
เป็นมะเร็งเต้านมสุดท้ายแล้วแต่ว่า หมอก็บอกว่าคำว่าสุดท้ายของหมอเนี่ยคือเป็นการประเมินเฉยๆมันก็อยู่ที่ว่าคนไข้จะสู้ไปกับหมอไหมหมอก็ให้กำลังใจอะเนาะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยบอกว่า
อืม
ก็เลยสู้กับหมอนอนหมอบอกว่าถ้าจะสู้ไปกับหมอนะหมอจะให้เข้าร่วมโครงการของฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ ก็
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเราเป็นรัฐคือเราราชการอยู่แล้วไงแฟนเป็นทหารอยู่สัตหีบเนาะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยเข้าร่วมโครงการค่ะเข้าร่วมโครงการก็ นอนประมาณ3 เกือบ 4 เดือนนะคะที่จะต้องทดลองยาที่ว่ายาตัวไหนจะเข้ากับร่างกายเราได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทีนี้พอเราเริ่มร่างกายเราเริ่มรับยา
ค่ะ
พอเริ่มนั่นนู่นนี่นั่นปุ๊บก็หมอก็เลยให้กลับบ้านมาเอา มารักษาที่บ้านแต่ว่าคือยานะ ต้องเอากับโรงพยาบาลตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะแล้วทำไมก็มานอนดูเขาเนี่ยแหละนอนดูเขาแล้วก็บอกทำไมเราชอบเด็กคนนี้จัง เราอยากเห็นหน้า
อ๋อ อ๋อ
อยากเห็นอะไรนู่นนี่นั่นเองคือเราอยู่คนเดียวในห้องอะนะคะเพราะเช้าคือเขาก็ไปทำงานแล้วก็อยู่กับคนดูแลเนาะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีทีวีเป็นเพื่อน
อ๋อค่ะ
ก็มาเจอเขานี่แหละเจอเขาแล้วก็ติดตามเขามาตลอดทีนี้คนดูแลเขาบอกว่าคุณป้าถ้าคุณป้าอยากเห็นนะคุณป้าต้องหัดเดินให้ได้ต้องหัดกินให้ได้ต้องลุกให้ได้จากที่เราไม่มีแรงไม่มีอยาก
อ๋อ
อะไรเราก็พยายามฝืนจนเดินได้ทุกวันนี้คือปกติแล้วค่ะอ้วนด้วยตอนนี้
อ้าวเหรอ นานไหมคะในการฟื้นฟูร่างกายให้ปกติ
ค่ะ ประมาณ 8-9 เดือนค่ะ
8-9 เดือนคือกำลังใจ
ช่วงที่เขา
กำลังใจมาจากอะไร
ใช่ช่วงที่เขา
อืม
ใช่ค่ะจากเขาเลยแหละจากเขาเลยโดยตรงเลย
อืม กำลังใจไรอัน ทำให้เราอยากเดินอยากไปเห็นเขา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
โอ้
แล้วก็อยากไปอยากนู่นตอนที่เข้ามาตรงที่จันทบุรีที่ว่าฝนตกที่มีคอนเสิร์ตฝนตกนะไปแล้วนะคะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ไปนะคะเพราะว่าเรามันก็ใกล้ๆแล้วไปแต่เราเข้าไม่ถึงทีนี้ฝนตกแฟนก็เลยบอกเออกลับก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าแล้วเราไป
อ๋อ อ๋อ อ๋ออืม
แล้วอย่างนี้ไปใหม่ ก็เลยอยากจะรู้จักทางคุณครูมั่งทางคุณแม่อังมั่งเพราะว่าอย่างแม่อังเนี่ยเราก็เคยช่วยพวงมาลัยไก่
อันนี้
พวงมาลัยไปกับแม่อังละครั้งหนึ่ง
ครูเกตได้ฟังเราก็ชื่นใจเนาะหลายคนที่มีลักษณะเดียวกันกับคุณ วิลิพรปะชื่ออย่างนี้ปะ
วิไลพรชื่อ
อ๋อวิไลพร
นั่นคือชื่อวิไลพรค่ะชื่อ
อ๋อ
เล่นๆเคยเรียกส่วนใหญ่เขาจะเรียกแต่ครูฝนเพราะว่านี่ก็เป็นราชการครูเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อเรียกครูฝนแล้วกันเนาะ
ไปสอนอยู่ ใช่ค่ะไปสอนอยู่ชัยภูมินู่นค่ะ
อ๋อ
อ่าค่ะ
แบบเคสของครูฝนนี่ก็เป็นหนึ่งเคสที่
แต่ตอนนี้
ทำให้เราชื่นใจไปกับไรอันด้วยเนาะที่ทำให้แม่แม่หลายคนมีสุขภาพดีขึ้น จากการที่ได้ฟังเพลงไรอันแล้วอยากจะไปเชียร์อยากจะไปให้กำลังใจอยากจะเห็นตัวจริงจากเดินไม่ได้
มัน ใช่ค่ะ
ติดเตียงก็อยากลุกขึ้นเดิน
ใช่ใช่ มีรูปเนี่ยนะคะมีรูปติดเตียงเดี๋ยววันไหนเจอกันเดี๋ยวจะให้คุณครูเกตเห็นนะคะ
ถ้าครูเกศจะขออนุญาต
มีรูปสภาพตอนที่ติดเตียง
แบบ
อ่ะ
อัดคลิปแล้วก็ไปให้แม่แม่ได้ฟังให้ชื่นใจ ทั้งคน
อ๋อได้ได้ได้
ได้เนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะคือว่าเราก็ไม่ได้มีความลับอยู่แล้ว
เพราะว่า มีอยู่แม่คนหนึ่งลักษณะเดียวกับคุณครูฝนเลยอายุเขา70 กว่าเขาก็เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ด้วยที่เขาเป็นระยะสุดท้ายน่ะมันแพร่กระจายจากนมอ่ะจนเขาต้องตัดขาเพราะกระดูกเปื่อยแล้วเขาก็เลย
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า
ได้ฟังเพลงไรอันเขาเลยไม่อยากตายเขาบอกงี้นะตอนนี้
อืม อืม อ๋อค่ะ
เขาตัดขาแล้วเขาก็เดินไม่ได้เขาต้องใช้ walker ช่วย
อ๋อใช่ค่ะ
เขา แล้วเขาโทรหาครูเกตโดยที่เขาไม่มีเฟซไม่มีไลน์แต่เขาว่าเขาเห็นเบอร์โทรครูเกตจาก
อ๋อ
YouTube มีคนขอไว้เพื่อโทรมาคุยอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ ค่ะ
เขาก็ได้โทรมาคุยลักษณะเดียวกันเลยอ่ะคือไรอันนี่เป็นเหมือนพ่อพระถ้าพูดนะทำให้คนแก่หลายคนที่ล้มป่วยลุกขึ้นเดินได้เนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
สุดๆเลยอ่ะอืม
อ่าใช่ ค่ะ
ได้บุญมาก
มัน ใช่ใช่ค่ะ
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบเราไม่คาดคิดนะคะว่าเอ๊ะทำไมเราจะต้องมามีพลังกับเด็กคนนี้ทำไมต้องเราต้องทั้งที่ว่าคนรอบข้างเราอย่างแฟนเราอย่างสามีเราอย่างลูกศิษย์เราเราก็มีเยอะทำไมมันไม่มีพลังบวกกับเรามากมายให้ขนาดนี้ถึงขั้นว่าให้เราต้องอยากสู้อะไรขนาดนี้อะทั้งที่แฟนเราดูเราทุกวันทำไมเราคิดว่าเออเฮียปล่อยเราเถอะเราจะพูดกับแฟนนะบอกเฮียปล่อยเถอะไม่ต้องมาดูเขาหรอกหรือว่าปล่อยเขาไปเถอะแต่พอเห็นเด็กคนนี้ทำไมเราอยากสู้
อืม
เราคิดอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเอ๊ะทั้งที่ว่าลูกศิษย์เราก็มีเยอะแต่มันไม่มีพลังบวกกับเรามากมายถึงว่าจะทำให้เราสู้ได้
อืม อื ม ทำให้
อย่างเงี้ยค่ะ
แม่แม่ เนาะไม่รู้จะเรียกอะไรอันว่าอะไรดีเทพบุตร
ใช่ใช่ใช่ค่ะไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงอะนะคะเขาเป็นเด็กที่แบบน่ารักแบบดูแล้วมันดูแบบพอดีพอดีอะมันไม่เกินไม่มากไปไม่น้อยไปแบบเป็นพอดีพอดีอะค่ะ
ไม่รู้จะเรียกไงเนาะ เนาะ เทพบุตรมาจุติ
เป็นอะไรที่ ใช่ค่ะ
จุติให้แม่แม่ฟื้นป่วยฟื้นไข้เดินได้อะสุดยอดเลยอ่ะ
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ
ดีใจเนาะได้คุย
ใช่ใช่เดินได้ค่ะ
กับครูฝนดีใจค่ะที่สุขภาพแข็งแรงขึ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ แข็งแรงค่ะแข็งแรงขึ้นดีดีมาก
อืม แข็งแรงเป็นปกติแล้วอ้วนขึ้นด้วย
ใช่อ้วนค่ะจากที่นอนติดเตียงนี่ประมาณ30 กว่าโลเองนะคะช่วงติดเตียงนะคะ
<laughs> โอ้ เหรอ โอ้แสดงว่ากิน
ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะส่งรูปตอนที่นอนอยู่บ้านต้องให้ออกซิเจนนะคะ
โอ
มีส่งรูปให้ดูมีตอนให้ออกซิเจนช่วงเดือนสิงหา
้ โอ้ค่ะ อื มอืม
กันยาช่วงนั้นเขากำลังได้แชมป์มาครั้งที่หนึ่งที่สองนะช่วงนั้นต้น
โอ
นั่นแห้ละกันยาช่วงกันยาเนาะเขาเริ่มแชมป์ที่หนึ่งอะไรเงี้ยเราก็เริ่มดูตอนนั้นเราติดเตียงแล้วแบบเริ่มท้อเริ่มไม่ไหวแล้วแต่ได้เข้าที่ไหนที่เป็นพลัง
อืม เนาะค่ะ โอ้ย
ลูกชายแฟนเลยบอกว่าโอ๊ย เขาเป็นยาพิเศษเลยนะไปหาหมอหมดเป็นล้านๆก็ยังไม่หายแต่กำลังใจ
อ๋อไลอันเป็นยาวิเศษ เป็นยาวิเศษของแม่แม่เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ดีใจจังเลยที่ได้คุยกับครูเกตเนาะ
ค่ะครูเก๋ก็ดีใจเนาะที่รู้สึกว่า
ค่ะ
ไลอันมันเป็นพลังบวกให้หลายคนอย่างเงี้ยทำให้เราชื่นใจมากเลยอ่ะอืม
อ่าค่ะ ค่ะแต่ก็ไม่คือร่างกายเราเริ่มฟื้นฟูได้เกือบจะเต็มร้อยแล้วแต่การพูดจะไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะคะอาจจะพูดติดนิดนึงเพราะว่า มันมีประสาทส่วนหนึ่งที่เราแบบมันยังไม่เต็มร้อยมาก
ค่ะค่ะ
แต่ว่าร่างกายนี่คือฟื้นฟูได้เต็มร้อยละ
อ๋อค่ะ
เหลือช่วงที่แบบบางทีลิ้นเรามันจะพันกันค่ะ
ดีใจด้วยนะคะ อืมมีโอกาสได้เจอไลอันหายเลยเนี่ย พูดได้เต็มร้อยเลย
ใช่อยากไป อยากไปวันที่31นะอยากจะไปเยี่ยมบ้านด้วยนะเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวจะติดต่อ
อ่าค่ะ เดี๋ยวถ้าถึงที่วันที่31นะถ้าครูเกตอยู่ตรงไหนเดี๋ยวก็โทรหาบางทีตรงนั้นมีที่ว่างจะได้อยู่ใกล้ๆกันได้
อ๋อ
บางทีจังหวะที่ครูเกตไปบังเอิญบางครั้งก็จะเจอแม่ๆที่มีน้ำใจแต่เนาะเขาจะจัดที่ให้เพราะว่าเขารู้ว่าเราจะไลฟ์สดให้ทางบ้านดูไง
ค่ะ อ่า ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเออครูเกตมานั่งตรงนี้เลยครูเกตไปถึงอ่ะเต็มแล้วแต่ว่ามีแม่แม่ใจดีอ่ะ
อ๋อค่ะ อ่าค่ะ
ที่เขา
อ่าค่ะ
พอจะรู้จักอ่ะเขาก็จะเคลียร์ให้
ค่ะ
อืม
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
อ่า ก็ไม่ได้มากมายแล้วค่ะอยากจะช่วยกับครูเกตสัก1,000กับพวงมาลัยกับครูเกตแบบที่6เนาะเดี๋ยวมาส่งหมายเลขบัญชีให้แล้วกันเนาะค่ะเนาะ
ได้ค่ะไม่เป็น อ๋อ ได้ได้ค่ะ
ยังไงเนาะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ลูกชายเนาะต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้กัน
ค่ะ เขาเป็นกำลังใจให้เรา ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ลูกลูกก็ทำผลงานดีๆทำสิ่งที่เรา ฟังแล้วก็มีความสุขอ่ะเพราะว่าหลายหลายเพลงอ่ะที่เขาร้องเขาก็ต้อง ทั้งใจเนาะ ไรอันเขาร้อง ร้องมาจากใจแบบทุกเพลง ที่เราได้ฟังเราก็มีความสุขอะเนาะ เราก็อยากให้กำลังใจเขาเหมือนกัน แม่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 หลายคนก็ไม่สะดวกที่จะเดินทางเขาก็
ใช่ค่ะ
inbox มาถามครูเกตนี่แหละว่าครูเกตมีเบอร์ครูเกตไม่กล้าลงเลขบัญชีเพราะว่ามันเหมือน
ค่ะ ใช่ค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจ
คน เดี๋ยวคนก็จะว่าเอาก็เลย ใครอยากร่วมก็คอยมาร่วมเอา
ค่ะ
มันจะดีกว่าไงมันจะดูงามกว่า
แต่เราติดตามมาตั้งแต่ไหนตามตั้งแต่เทปแรกจนปัจจุบันเนี่ยโอ้โหเห็นครูเกตทำมาตลอดเลยพวงมาลัยสวยๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ ท
แบบเป็นอะไรที่น่าชื่นใจเป็นอะไรที่แบบโอ้โหติดตามลูกศิษย์อย่างดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยลูกศิษย์เองก็ไม่
คือจริงๆแล้วนะ คุณฝนจริงๆเลยครั้งแรกอ่ะที่ครูเกตก็ไม่ได้ทำมาลัยเลยทีเดียวเนาะครั้งแรกครูเกตก็ส่งไปร่วมกับแม่อัง
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นแม่อังเขามีแม่บัวเป็นคนรับเงินอยู่
ค่ะ
ครั้งแรกครูเกตก็ร่วมกับเขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำอะไรใหญ่โตมโหฬารเพื่อจะตรงนี้หรอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีคุณครูอ่ะที่เกษียณเหมือนกันอ่ะเขาโทรมาหา
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าอยากให้ครูเกตเป็นตัวแทนเพื่อจะมอบอะไรให้แม่อั้นเขาอยู่สุรินทร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็โอนมาให้ครูเกต5,000ตอน
ค่ะ ค่ะ
แรกก่อนเขาจะโอนนะครูเกตก็โทรไปหาแม่อังก่อนเพราะว่า
ค่ะ
แม่อังเขามีบัญชีเขาเพื่อรับเหมือนกันแล้วก็มีแอดมินทำ ของเขาเหมือนกัน
ค่ะ
เราก็เลยบอกเขาว่าทางแม่อังก็มีนะเพราะว่ามีพี่ปาทำ
ค่ะ
เขาบอกว่าอยากให้เราทำ
ค่ะ
ควบด้วยเราเป็นครูอ่ะอยากให้เป็นตัวแทนของครูเขาเเราก็เลยโทรไปหาแม่อังแม่อังก็เลยบอกว่าครูเกตจัดการไปเลย
ค่ะ ค่ะ
พอครูเกตทำชิ้นแรกชิ้นนั้นน่ะที่ไปงานชลบุรีอ่ะ
ค่ะ
แล้วครูเกตก็โพสต์ขอบคุณคนที่เขาให้
ค่ะ
มาทำอะเนาะก็กลายเป็นว่าหลายคนก็เลยเข้ามาเรื่อยๆก็เลยกลายเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกงานก็ได้สวยงามคือก็
ค่ะ
รอบละหมื่น 20,000 12,000 8,000 9,000 คือได้ทุกรอบ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ดีใจเนาะว่าคนรักไรอันเยอะแล้วก็ให้เราเป็นตัวแทนในส่วน
ค่ะ ค่ะ ก็มี ค่ะคือตอนแรกติดต่อไปทางแม่อังเหมือนกันพอดีแบบเอ๊ะแม่อังเขาก็เหมือนกับว่า เราก็อยากจะร่วมไปทางคุณครูเกตบ้างอยากจะรู้จักอยากจะมีเพื่อนเนาะเราอายุป่านนี้แล้วอยากจะคุยหลากหลายพอดีอย่างงาน
อ๋อค่ะ ค่ะ
meeting อ่ะก็ช่วยไปทางแม่อัง
อ๋อค่ะ
ค่ะช่วยไปทางแม่อังแต่
คือ
รอบเนี้ยก็จะมาทางนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยคืออยาก
อ๋อ
จะมีเพื่อนอยากรู้จักอยากนู่นนี่นั่นนะคะ
อ๋อค่ะแต่บางคนก็ส่งสองทางนะมีแม่อยู่คนหนึ่งเขาบอกว่าคือ
เนาะ
ของพี่ปาเขาก็ทำมันใหญ่เขาก็ทำสวยไปในรูปแบบของเขาอะเนาะแต่ของครูเกตก็ทำมาในรูปแบบครูเกตก็เขาก็บอก
ค่ะค่ะ ค่ะ
เขาก็ช่วยทางแม่อังด้วยครูเกตด้วยนะ <laughs> เขาบอกเงี้ยคือแล้วแต่กำลังแล้วเราไม่ว่าอะไรแต่บางคนเขาสะดวกยังไงก็แล้วแต่เนาะแต่บางคนนะให้ครูเกตแล้วนะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปเจอที่งานก็ทำส่วนตัวไปอีกนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็
<chuckles>
โหคุณแม่เขารักไรอันมากจริงๆคนทุกคนรักจะพูดเหมือนกับคุณฝนครูฝนหมดเลยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รักไรอันไรอันเขาก็เหมือนเทวดาตัวน้อย <laughs> ช่วยแม่แม่มีพลัง
<chuckles> มันก็น่ารักจริงๆเนาะเขาแบบว่าน่ารักจริงๆอะน่ารักจริงๆแบบ
ในการ โอ้ ย น่ารักจริงๆใช่ป่ะ
ไม่มีอะไรที่แบบ ไม่มีอะไรในตัวเขาเลยที่ไม่ดีอ่ะ <chuckles>
ครูเกตนะชื่นใจคำพูดหนึ่ง
ค่ะ
วันที่ พูดแล้วน้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหลให้ความรัก <chuckles> รักรักลูกศิษย์มากมาย <chuckles>
ไม่คือ
เข้าใจได้เข้าใจได้
เขาตอบว่าเขาไม่ลืมครูเกตเลยอ่ะ
อ๋อเห็นอ๋อเห็นในนั้นอยู่เห็นใน YouTube ครูเกตอยู่ที่ว่าที่ลงให้ดูอะเนาะเห็นว่าไม่เคยรักไม่เคยลืมครูเกตเลยใช่ไหม
เออ เป็นครูคนแรกของไออันพูดอย่างเงี้ย
<chuckles> อืม
เราแบบ
ค่ะ
ตื้นตันมากเลยอะ
ค่ะ
เราสอนเขา4 ขวบเองนะเขาจำเราได้อะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วกี่คนจะพูดอย่างนี้ไม่เคยเลยนะ
ใช่ค่ะเราใช่เนาะชีวิตเราจนเกษียณน่ะเราเจอลูกศิษย์มาก็ไม่ใช่น้อยน้อยคนนักที่ลูกศิษย์จะพูดให้เราน้ำตาแตกได้นะน้อยน้อยมาก
ใช่ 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 คือคำตอบของไรอันที่เขาพูดนะเนื่องจากน้องสาวครูเกตที่อยู่อังกฤษอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาก็ถามครูเกตว่าไอ้คนนี้เป็นใคร
ค่ะ อืม
เห็นเราเขียนเชียร์มาก่อนน่ะครูเกตเขียนเชียร์เขาทำไมที่เขา
ค่ะ
เริ่มต้นประกวดอ่ะ ครูเกตจะลงรูปเขาสมัยเด็กๆแล้วก็เล่าเรื่องเขา
ค่ะ ค่ะ
ในคนรักคนไรอันอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วน้องสาวมันก็เห็นแล้วไรอันเขาลงแบบเกี่ยวกับตัวเขาเนาะในเฟซเขาอะแล้วครูเกตก็เข้าไปคอมเมนต์
ค่ะ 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 ค่ะ
น้องสาวก็เลยถามว่าคนเนี้ยเป็นใคร เราก็เลยบอกว่า
ค่ะ
คนเนี้ยเป็นลูกศิษย์เราตอนสอนอนุบาล เราก็ตอบไปแค่นี้เลยนะแล้วน้องสาวก็เลยถามว่าแล้วเขาจำตาได้เหรอครูเกตชื่อเล่นตุ๊กตาใช่ไหมถามแล้วจำตาได้เหรอ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
ไรอันน่ะไปตอบแทนเลย
ค่ะ
บอกไรอันจำครูเกตได้เสมอ ครูเกตน้ำตาแตกเลย ครูเกตเป็นครูคนแรกของไรอัน
ค่ะ <chuckles> มันตื้นตันเนาะ
เออ
มันจุกขึ้นมาเลย <laughs>
ใช่เราไม่คิดว่าเราจะได้ยินคำตอบแบบนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออ
เด็กคนหนึ่งที่แบบเขาไปได้ดีแล้วเขาไม่เนาะบางทีคนเขาไม่ได้นึกถึงเราหรอกนะคะ
ทั้ง ที่เราอะ สอน
ใช่เขาไม่นึกถึงเราหรอกนะว่าเขาอ่านออกเพราะเราเขียนได้เพราะเราก็มือเด็กคนก็ไม่ได้นึกถึงเราหรอกนะคะครูเพราะว่า
ใช่ใช่ครูคนแรกอะ
น้อยคนนักที่เขาจะพูดแบบนี้อ่ะและน้อยคนนักที่จะทำให้เราน้ำตาแตกได้อ่ะ
ใช่ ใช่ป่ะเด็กๆหลายคนที่จบไปนะเขาจะไม่ค่อยจำครูอนุบาลนะเขาจะหาแต่ครูป.6
<chuckles> ค่ะ
มั่งหาแต่ครูที่เขาคุ้นๆอนุบาลเนี่ยเหมือนเขาลืมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ที่เขาจะต่อยอดไปได้
เออ
ใช่ค่ะใช่
แต่พอเขาพูดอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เราโอ้โหแบบ ทำไมไรอันมันใช้คำพูดแบบคิดได้ขนาดนี้ เออ
ใช่ใช่เกินคำพูดเขาแต่ละคำบางทีมันเกินเด็กที่อายุ 18 19 แล้วค่ะเนาะ
บางคนนะเราดูแลยิ่งกว่าไรอันอีกนะเพราะว่าเด็กหลายคนนะ
ใช่ค่ะ
ต้องมาอยู่กับครูเกตก็มีมานอนกับครูเกตก็มีเพราะว่าพ่อแม่เลิกกันฝากเงี้ย บางคนก็เอากลับบ้านด้วยเพราะพ่อแม่เลิกงานทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
มารับที่บ้านเขายังไม่พูดขนาดนี้เลยอะเออ
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เรายังโหเลย โคตรสุดยอดเด็กเลยอะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเขายังไม่ดังมากนะแต่เขาประกวดแล้วแหละเขาประกวดแล้ว
ลูกศิษย์แต่ อ๋อ ค่ะอ๋อค่ะ
เขาจะมาขอกำลังใจแม่แม่หน้าเฟซเขาบ่อยๆไง เราก็จะไม่เข้าให้กำลังใจเราก็ไม่รู้เขาจะแพ้ชนะตอนไหนใช่ปะ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราก็ชื่นชมนะ
ภูมิใจเนาะค่ะเนาะ
แบบพูดแล้วก็ซึ้งกับคำพูดเขามากเลยอะ
ค่ะ
แล้วจะไม่ให้เราตามได้ไงจะไม่ให้เราตามได้ไงเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เราก็
ลูกศิษย์เราอ่ะเนาะ
ใช่แล้วก็ลูกชายภูเก็ตก็ไม่ได้ห้ามนะเพราะเขาก็รู้จักกับครอบครัวนี้เพราะว่าหลายครั้งเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ อืม
ลูกชายภูเก็ตจะไปช่วยภูเก็ตสอน
ค่ะ
ตอนเรียนสอนพิเศษดูแลเด็กช่วยอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้จัก
ค่ะ อ๋อค่ะ
เขาก็ไม่ห้ามไปส่งให้
ที่บ้านก็ไม่ห้ามค่ะที่บ้านน่ะแฟนน่ะไม่เคยห้ามเลยนะบอกไปสิอย่างคนที่จ้างมาดูแลเลยบอกไปไหม